Free Fire EP สองครับโอเคเล่นเกม
แม่
Free Fire EP สอง ก็ต้องมีอะไรที่สุดเลย
อยากหาอันนั้นอ่ะปืนนั้น ปืนที่เขาสามดอกไอ้อันนั้นอ่ะ
ฮะน้องพูดว่าอะไรนะ ทำไมผมต้องมาฟังอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ อันนั้นอ่ะปืนสามดอก
คืออะไรปืนสามดอกอะต้องไปดูเนาะ
ที่ที่
ใครก็ได้ช่วยด้วย เปิดไว้ นั่นไง คู่มาแล้วอย่า อย่าขออย่า
ได้เจ็ดคิวแล้ว ไม่มี
กูตายมันดี กูตายตั้งนานแล้วมั้งอ่ะ
หนูไม่มีเลย
เฮีย
ใช่
ทำไมน้องเปิดเกม ทำไมน้องเปิดใหม่ทำไมพี่ไม่เปิดใหม่อยากฟังมั่ง
ไม่
น้องไม่หลับนอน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 ไม่หลับชื่อว่านอนไม่หลับเหรอ อันนี้น้อง เออ เวลาที่ฉันเกิดมา ไม่มีอะไร
ไปทำ อะไร
อย่า
โอ้ย ไหน ไปพี่นะ
โอ้ยผมเจอน้องแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ฮัลโหล
ฮะ
เดี๋ยว
ไหนวะ
โอ้
ฮานามิ
อยากได้อะขอดาบหน่อยเดี๋ยวต่อยเลย ทำไมปืนนี้โคตรเท่เลย
เห็น
ใครแน่จริงก็มาดิ หมดเป็นทีมก็ดีเหมือนกันเนี่ย
กับแม่
อืมมีอะไรไหม ว้าว
ไม่รู้
ได้เลยป่ะ
เอ่มสองคน
อ่ะแบบนี้ก็ได้ เฮ้ยเหลือคนแค่หกคน
อืมหนูมีน้องแต่หนูเป็นพี่
ฮึ นี่น้องจะเป็นพี่อ๋อลูกคนกลาง
ใช่หนูก็ต้องเป็นพี่
ลูกคนกลางนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไปไกลขนาดนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นอนไม่หลับนอนไม่หลับรอด้วยนอนไม่หลับเออลืมเปิดไมค์เขาไม่ได้ยิน
เออแปดคิว
โอเคเราต้องจะโอ้โอ้โอ้ อย่าไปเด็ดขาด
จริงๆหนูไม่ได้ตึงนะ
ตึง
ก็พี่บอกแค่นั้นแหละให้หนูยิงอันนั้น
อะไรอ่ะ สงสัยน่าจะครอบครัวเดียวกันหรือเป็นญาติกันแบบนี้ต้องตามไป กลัว
เห็น
แยกกันไปทุกคนก็จะรู้ครับเป็นยังไง อีอีสองนี้ เอาเอาใครยิงใครยิง อืมไฟ
ไหน ไม่มีอ่ะ
ตัวไอ้ฟ้าเอ้าฟ้าโอ้ยฟ้าตายไหมน่ะ ตัวฟ้ายังไม่ตาย
อ้า
เนื้อน้องเปลื้อนนั้นก็
อ้า
ฮะ อะไรวะ ปวกปวกปวก อะไร เรียกมาทำไม ฮะ คือ
หาตัวเดียวแล้ว
โอ้ ร้อนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอา
โอ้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  โอ้ย มันไส้จริงๆเอ้ยมันโอ้ยมันหัวร้อนอ่ะผมหัวร้อนไม่ไหวผมต้องสู้กับตัวเอง
โอเค
ว้ายเฮ้ยโอ้ยเพื่อนช่วยก่อน
ตายแล้ว
โอ้ยเพื่อนโอ้ยรอด้วย กดช่วยกดช่วยกดเพื่อนเย้ เย้เลิกเราชนะว้าวว้าวชนะแล้วชนะทุกคน พวกเราชนะแล้ว เดี๋ยวผมรอไอตัวนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ทำไมไม่ได้วะ สงสัยน่าจะยี่สิบสี่เดือนหรือยี่สิบสี่ปี อยากได้อะ เฮ้ยเป็นยังไงวะ ทำไมผมถือปืนไม่ได้วะ ทุกคนสอนผมหน่อย อยากได้อ่ะนี่ยิงยิงยิงปืน อืมสวมใส่ แค่นี้แหละครับอือฮึ โอเคผมเล่นแค่นี้แหละ ที่เหลือขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย